สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพามาอัปเดตนะครับบ่อเลี้ยงหอยขมนะครับที่ตอนนี้เนี่ยที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับซึ่งเป็นบ่อที่เป็นบ่อวงซีเมนต์นะครับก็อยากจะมาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่าวงบ่อซีเมนต์เนี่ยที่ผมเลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับลักษณะของวงบ่อที่เลี้ยงเนี่ยการจัดพื้นที่เนี่ยให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็สำหรับตอนนี้เองเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคโอเคอยู่นะครับก็หอยขมเนี่ยไม่ตายเนาะหอยขมไม่ตายมีตายบ้างนะครับมีตายบ้างตั้งแต่ปล่อยออกมาเนี่ยมีตายบ้างนะครับบางส่วนนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมซึ่ง ส่วนมากมันก็จะรอดชีวิตอยู่นะครับแล้วก็มีลูกนะครับมีลูกแล้วนะครับตอนนี้มันก็โตขึ้นมากแล้วนะครับผม ก็ลักษณะของบ่อเนี่ยผมก็จะปลูกพวกต้นข้าวพวกอะไรนะครับผักตบผมไม่ไม่ได้ใส่เยอะนะผมก็จะใส่พวกกิ่งไม้บ้างอะไรบ้างนะครับใส่ไปให้มันคล้ายเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยว เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูหอยขมกันนะครับ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมจับมาให้ดูนะครับ อ่า อ่าก็จะเห็นว่ามีตัวเล็กด้วยครับ ขออนุญาตหาเดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึงนะ ก็จะมี ตัวใหญ่ๆอยู่เยอะนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมปล่อยเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับประมาณ โอ้เกือบเกือบกิโลได้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปล่อยตัวเล็กตัวใหญ่รวมๆคละๆกันไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะตัวเนี่ยโอ้โหใหญ่มากนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีลูกนะครับลูกลูกของมันเนี่ยจะประมาณนี้แล้วนะครับนี่ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยหลายตัวเลยนะครับแต่ว่าผมอ่ามองไม่เห็นเนาะมันออกจะมืดๆหน่อยมันจะจับยากครับผมก็คลำๆเอาเฉพาะตัวใหญ่นะ <laughs> อ่า ฝั่งนี้นะครับ นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะตัวมันจะใหญ่มากเลย แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คือสุขภาพหอยเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคนะดูจากลักษณะที่ ลักษณะของตัวหอยเนี่ยนะครับรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็อ้วนๆหนักๆนะครับ หนักเลยนะครับนี่ อืมเดี๋ยวเรามาดูลักษณะบ่อนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงที่ทำให้หอยขมของเราเนี่ยไม่ตายนะครับ ตรงนี้ผมจับเอาบริเวณนี้นะถ้าเกิดว่าเอ่อ ลูบๆไปข้างล่างมันก็จะมันจะมีอยู่รอบๆบ่อนะครับ ก็จะมีอยู่รอบๆบ่อเลยนะครับ อ่า นะครับอุ้ย นี่นะครับ รอบๆบ่อหรือตามต้นข้าวนะครับตาม รากผักตบอย่างเงี้ยมันก็จะแอบอยู่นะครับเต็มนะครับเนี่ย เต็มเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับจะไม่รบกวนมันให้มากนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รบกวนมันมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูลักษณะของบ่อดีกว่าครับผมว่า เอ่อทำยังไงถึงมันจะไม่ค่อยตายเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสร้างพื้นที่ยังไงเพื่อที่จะหอยของเราเนี่ยจะไม่ตายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหอยเนี่ยเป็นสัตว์ที่อดทนนะครับทนสูงนะครับแต่ว่ามันก็ตายได้ง่ายๆเช่นเดียวกันครับก็คือถ้ามันตายคือมันจะตายเลยนะครับมันจะตายยกบ่อเลยนะครับถ้าเราไปทำในลักษณะที่มันผิดธรรมชาติของมันนะครับมันอาจจะตายเป็นยกบ่อเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของบ่อนะครับที่ผมใช้เลี้ยงนะครับจะเห็นว่าผมก็ปลูกพืช หลายๆชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมีต้นข้าวนะครับผมมี ผักตบนะครับผักตบเนี่ยก็จะเอาออกเรื่อยๆนะครับจะไม่ให้มันเต็มบ่อครอบคลุมบ่อจน บ่อ ไม่มีที่ว่างครับผมก็จะเอาออกนะครับผมแต่ว่า ให้มันอยู่เฉพาะเป็นส่วนของมันลักษณะนี้นะครับผมฝั่งโน้นนะครับผมก็จะเป็นที่ว่างเป็นต้นข้าวไปนะครับตอนนี้ต้นข้าวมันท้องแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักมันก็คงหมดอายุนะครับแล้วก็อาจจะหาพืช ตัวอื่นนะครับที่มาปลูกแทนต้นข้าวนะครับก็มาปลูกลงเรื่อยๆเนาะ อ่าตอนนี้หอยที่ผมจับขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ มันก็จะลงลงไปเนาะก็ตรงนี้เป็น ไอตัว กิ่งของมะพร้าวนะครับที่มันเป็นกิ่งลูกของมะพร้าวเนี่ยนะครับอันนี้ลูกเห็นไหมฮะตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะมีหอยเกาะอยู่นะครับเป็นหอยตัวเล็กๆเห็นไหมครับเป็นลูกหอยเนาะ เห็นไหมฮะลูกหอย นี่นะครับเป็นลูกหอยแล้วก็ข้างๆตัวใหญ่ก็จะมีอยู่ลูกหอยตัวหนึ่งครับตัวนี้ผมจับมามันก็ร่วงลงไปบางส่วนนะครับ อ่าแล้วผมเอาไว้ลงไป เราไม่ต้องรีบนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับพอ พอหอยมันอยู่ได้มันไม่ตายเดี๋ยวมันก็จะมีลูกให้เราให้เราเองนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับพื้นที่ในการเลี้ยงของผมนะ แบบนี้นะครับก็พยายามทำให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุดนะครับก็คือทำให้มันอยู่ในลักษณะที่มันที่อยู่อาศัยของมันในในธรรมชาตินะครับมันก็จะมีป่าข้าวมีผักตบมีอะไรล่ะพวกจอกแหนอะไรเงี้ยนะครับที่เราสามารถจะนำมาปลูกได้ไว้เป็นอาหารของมันเนี่ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้อาหารนะครับอาหารที่ให้เนี่ยผมไม่ค่อยให้นะก็จะเป็นอาหารพวกกุ้งพวกปลาดุกไปบดเล็กๆแล้วก็หรือว่าจะเป็นรำนะครับบดเล็กๆแล้วก็เอามาโรยใส่ลงไปนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอาหารนะครับถ้าเราปลูกพืชน้ำแบบนี้เนี่ยมันจะมีพวกต้นข้าวนะครับที่เอ่อพวกอะไรล่ะต้นข้าวพวกใบข้าวที่มันมันแก่แล้วมันเน่าเปื่อยนะครับพวกเศษใบไม้เศษ พืชน้ำต่างๆเนี่ยที่มันเน่าเปื่อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นอาหารของหอยได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปลูกพืชน้ำลงไปเนี่ยนอกจากเราจะ ทำให้น้ำของเราเนี่ยเป็นรูปแบบของธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วยังเป็นอาหารของหอยด้วยนะครับผมยังเป็นอาหารของหอยขมด้วยนะพวกเศษใบพืชเศษ ต้นพืชที่มันมันเน่ามันเปื่อยไปนะครับมันก็จะกลายเป็นอาหารของหอยขมนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมใส่เป็นดินด้วยนะมีดินนะครับ มีดินมี ต้นพืชนะครับที่ใส่ไปนะครับผมก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินนะครับดินก็จะเป็นดินภายในสวนนะครับไม่ใช่ดินเลนไม่ใช่ดินโคลนไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ ก็จะเป็นดินทรายดินร่วนทรายเลยนะครับที่ในสวนของผมเนี่ยก็จะเป็นดินแบบนี้เลยนะครับดินดินร่วนปนทรายแบบนี้นะครับผมก็ขุดลงไปนะครับขุดเอาไปใส่เอาไปใส่แล้วก็เติมน้ำนะครับ แล้วก็เอาพืชน้ำมาลงนะครับหลังจากเอาพืชน้ำมาลงแล้วเนี่ยผมก็ทำการ ทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งแล้วก็เออผมใส่ อี เอ็ม ด้วยนะครับลืมใส่ อี เอ็ม นะครับน้ำน้ำ อี เอ็ม นะครับที่หาซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับเราก็ใส่ไปหนึ่งฝานะครับแล้วก็ปลูกพืชน้ำรอจนกว่าน้ำของเราเนี่ยใสนะครับผมแล้วก็พืชน้ำมีการเติบโตขึ้นมานะครับแล้วเราก็นำหอยมาปล่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยหอยมันก็มันไม่ตายแล้วแหละครับผมที่เหลือก็คือรอว่ามันจะมีลูกเนี่ยเยอะอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับอันนี้ผม ผมรอดูอีกอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมขอแค่หอยเนี่ยไม่ตายผมก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่า มันลูกหอยมันก็จะมีลูกขึ้นมานะครับหอยก็จะมีลูกขึ้นมาอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่เยอะเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะหาวิธีดูแลแล้วก็หาวิธีทำยังไงให้มันมีลูกมีลูกออกมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูในส่วนนั้นนะครับผมตอนนี้ก็คือหอยของเราไม่ตายแล้วนะครับแล้วก็หอย รู้สึกว่ามันอ้วนแล้วก็มีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเลย อ่าตอนนี้ก็จะเป็นบ่อหอยขมที่ผมทดลองเลี้ยงอยู่นะครับผมก็ หอยขมตอนนี้มันก็โอเคนะผมเลี้ยงมา สามสี่ เดือนแล้วนะครับผมมันก็โอเคไม่ตายไม่อะไรก็พยายามดูแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือหอยไม่ตายแล้วนะครับแต่ว่าหอยยังออกลูกไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวจะหาวิธีนะครับจะหาวิธีมาทำยังไงให้หอยเนี่ยออกลูกได้เยอะขึ้นนะครับผม เดี๋ยวอาจจะเป็นในเรื่องของส่วนของอาหารหรือว่าส่วนของพื้นที่ในการเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือสำหรับตัวผมเองเนี่ย ที่ผมเลี้ยงตรงนี้เนี่ยหอยของผมไม่ตายแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเรื่อง หอยที่เลี้ยงในวงบ่อเนี่ยตายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตายเนาะก็ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย เตรียมพื้นที่ก่อนนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งเอาหอยขมมาลงนะครับก็พยายามใส่ดินนะครับใส่น้ำปลูกพืชน้ำรอนะครับสักเดือนนึงอะไรเงี้ยนะครับให้ พื้นที่ในบ่อของเราเนี่ยปรับสภาพก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยนำหอยหอยขมเนี่ยมาลงนะครับ แล้วก็จะทำให้หอยขมของเราเนี่ยไม่ตายนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลูกพืชน้ำอะไรเยอะแยะประมาณนี้เหมือนของผมเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ น้ำจะไม่เน่าเลยนะครับ อาจจะนู่นนะครับ เดือนกว่าๆหรืออาจจะ สามสี่ อาทิตย์นะครับ ถึงจะได้เปลี่ยนนะครับผม เพราะว่าหอยขมเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินอาหารอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ พืชน้ำที่อยู่ในวงบ่อตอนนี้เนี่ยก็สามารถเป็นอาหารของหอยขมได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปให้อาหารเยอะนะครับ จนน้ำเน่านะครับ เราก็ให้อาหารเท่าเท่าที่มันพอดีนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเนี่ยชอบก็สามารถติดตามได้นะครับผม รวมถึง เพจ Facebook ด้วยแล้วกันเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับใน YouTube เนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ